สำหรับช่วงตอบปัญหาวันนี้นะคะ เป็นการตอบข้อสงสัยของประชาชนที่ว่าความหมายที่แท้จริงของอนิจจังคืออะไร เรื่องนี้ไปฟังคำตอบจากพระธรรมปิฎกเลยค่ะ
นี่แหละ ใช่อันนั้นก็ถูก คือ เราจะได้ประโยชน์หลายอย่างอันนั้นเป็นแง่มุมหนึ่งท่านเรียกว่าโยนิโสมนสิการเป็นวิธีมอง มองยังไงก็ตามให้เกิดปัญญาและได้ประโยชน์ก็ได้ทั้งนั้นแต่ว่าประโยชน์มันต้องสอดรับกันนะ คือประโยชน์ที่ได้ทางการเห็นอนิจจังก็ใช่สิ ทำให้เราเห็นความเปลี่ยนแปลงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้น แล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเจริญแล้วก็เสื่อมนะมีขึ้นมาแล้วก็สูญหายทำลายไป อย่างเงี้ยมันก็มีอยู่เสมอแม้แต่สิ่งที่สำคัญยิ่งใหญ่อารยธรรมต่างๆประเทศชาติสังคม อารยธรรมอะไรต่างๆที่เกิดมา มันก็ มีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอย่างเงี้ยเป็นธรรมดา แต่ธรรมดาเนี่ยเราก็ต้องรู้อ่าหนึ่งรู้เข้าใจความจริงจะได้ไม่ยึดติด แต่พร้อมกันนั้นเราก็ต้องรู้ว่าไอ้ที่มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลื่อนลอย ท่านบอกไว้แล้วว่ามันเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย อันนี้ก็จึงต้องโยงเข้าหาหลักความไม่ประมาท พระพุทธเจ้าจึงสอนหลักอนิจจังว่าสิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงเพราะฉะนั้น ท่านจะต้องไม่ประมาท จะนอนใจอยู่ไม่ได้ ถ้าหากว่าประมาทก็จะปล่อยให้เหตุปัจจัยแห่งความเสื่อมนี้เข้ามาและความเสื่อมมันก็จะเกิดขึ้น ถ้าท่านไม่ประมาทท่านก็รู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็แล้วแต่เหตุปัจจัย เราก็มีสติคอยระมัดระวัง อะไรเป็นเหตุปัจจัยแห่งความเสื่อมความพินาศสูญสิ้นทำลายเราก็ป้องกันแก้ไข อะไรที่จะเป็นเหตุปัจจัยแห่งความเจริญงอกงามเราก็ไปสร้างไปรักษาไว้มันก็เจริญงอกงามต่อไป อนิจจังมันก็กลายเป็นประโยชน์แก่มนุษย์เพราะนั้นพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าอนิจจังแล้วก็ปล่อย ถ้าอนิจจังรู้ว่าไม่เที่ยงแล้วปลงแล้วปล่อย อย่างนั้นเขาเรียกว่าปล่อยปละละเลยเรียกว่าความประมาทเป็นอกุศล นะเป็นทางแห่งความเสื่อมความพินาศอย่างที่บอกว่าปมาโทมัจจุโนปทังความประมาทเป็นทางแห่งความตาย นี่อนิจจังนี่จะเป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อหนึ่งเรารู้เท่าทันความจริงจิตใจของเราก็ไม่พลอยโศกเศร้า ทุรนทุราย แต่พร้อมกันนั้นใช้ปัญญาที่ว่าพุทธศาสนาสอนให้เป็นอยู่ด้วยปัญญาก็ตรงนี้ก็คือบอกว่าสิ่งทั้งหลายเปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยจะต้องไม่ประมาทนะระวังเหตุปัจจัยความเสื่อมและสร้างเหตุปัจจัยความเจริญ อนิจจังมันก็เปลี่ยนแปลงแต่เปลี่ยนแปลงไปในทางเจริญ คำว่าเสื่อมก็ตามคำว่าเจริญก็ตามเนี่ยมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ในตัวนะ มันไม่ใช่คำแบบนิ่ง เสื่อม เสื่อมแล้วเสื่อมต่อไปก็คืออนิจจังเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เสื่อมแล้วเปลี่ยนเป็นเจริญก็เป็นอนิจจัง เจริญแล้วเจริญต่อไป ก็เป็นอนิจจัง เพราะมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วเจริญแล้วเสื่อมก็อนิจจังเหมือนกัน เพราะนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสสอนว่าถ้าเราไม่ประมาทเช่นปฏิบัติตามหลักอปริหานิยธรรมเนี่ยจะมีแต่เจริญไม่มีเสื่อม พระพุทธเจ้าไม่ใช่รอให้ความเสื่อมเข้ามาจะไปรอว่าเออสิ่งหลายเป็นอนิจจังก็แล้วแต่มันอย่างนี้ก็เป็นคนประมาทผิดหลักพระพุทธศาสนาแน่นอน นั้นถ้าจะใช้หลักอนิจจังให้ถูกเนี่ยต้องใช้สองชั้น หนึ่งรู้เท่าทันความจริงด้วยปัญญาจิตใจจะได้ไม่ตกอยู่ใต้อำนาจความอยากความปรารถนา สองก็ ปฏิบัติด้วยปัญญาคือสืบสาวหาเหตุปัจจัยแล้วป้องกันแก้ไขเหตุปัจจัยแห่งความเสื่อมและสร้างเหตุปัจจัยแห่งความเจริญเพื่อให้อนิจจังความเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นความเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปในทางที่ดีงาม เป็นประโยชน์สุข อันนี้ก็ขอ อธิบายเรื่องนี้ไว้ด้วยนะเรื่องเพราะเพราะเวลานี้เข้าใจเรื่อง อนิจจังนี่กันชั้นเดียวเนี่ยเกิดปัญหามาก แล้วกลายเป็นตกอยู่ในความประมาทผิดหลักพุทธศาสนาพระพุทธเจ้า ทรงเตือนไว้เป็นปัจฉิมวาจาก่อนที่จะปรินิพพานเลยทีเดียวทุกท่านน่าจะจำได้ที่บอกว่าอัปมาเทนะสัมปาเทถะ แต่ก่อนที่จะตัดตรัสอัปมาเทนะสัมปาเทถะนะข้อความบอกว่าวยธรรมาสังขาราแล้วจะบอกอัปมาเทนะสัมปาเทถะวยธรรมาสังขาราสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดานี่คืออนิจจังใช่ไหม แล้วเพราะฉะนั้นอัปมาเทนะสัมปาเทถะจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมนี่คือคำสรุป เพราะสิ่งทั้งหลายเป็นอนิจจัง เราก็ต้องไม่ประมาท ไม่ใช่ว่าอนิจจังก็เลยปล่อยเลย เนี่ยถ้าอย่างนั้นก็ผิดหลักที่พระพุทธเจ้า ทรงเตือนไว้เป็นปัจฉิมวาจา เนี่ยก็ไม่ประมาททั้งในแง่ชีวิตปฏิบัติธรรมสร้างสรรค์ชีวิตให้ดีงามเจริญศีลสมาธิปัญญาและทั้งไม่ประมาทในการที่จะ ทำสิ่งที่ดีงามเพื่อให้สังคมที่อยู่ร่วมกันเนี่ยเจริญงอกงามได้ดี นี่ก็เป็นเรื่องของอนิจจัง
ก่อนจบรายการวันนี้ก็อย่าลืมนะคะ หากท่านผู้ชมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับธรรมะหรือเรื่องราวใดๆเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ก็เชิญส่งคำถามของท่านมาได้ที่ช่องเจ็ดสีค่ะ เรายินดีจะเป็นสื่อกลางนำคำถามของท่านไปถามท่านผู้รู้ และนำคำตอบมาเสนอให้ในรายการนี้ ซึ่งออกอากาศเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เวลาเดียวกันนี้ค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในวันอาทิตย์หน้า สวัสดีค่ะ